สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ลูกค้านะครับผมเดินทางนะครับผมมาจากศรีสะเกษนะครับ มาดูรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้าใหม่กับเซลภูผานะนี่ลูกค้าอยู่โน่นนะครับผม อันนี้รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม อ่า รถใช้งานมา ปีเดียวนะครับผม ก็รถ สี่ร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันรถมาจากอุตรดิตถ์นะครับ ลูกค้าจะซื้อเป็นเงินสดนะครับผม อันนี้ สวยๆเลยยังไม่เคยแกะนะครับผม สี่ร้อย กว่าชั่วโมง แหมสวยคลิปจริงๆ โอ้เกือบจะห้าร้อยชั่วโมงแล้วอีกนิดเดียว นะครับผม อ่า อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ รถปีหกเจ็ดครับผม หกเจ็ด อันนี้ปีหกแปดเพิ่มเพิ่มมาหอดปีน้ำ นะครับ อ่า ยางนี่ประมาณอ่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังเหลืออยู่นะครับ
คันนู้นมันฉีดหน่อยเซล
เดี๋ยวพิเศษให้ครับผม <laughs> โอเค ลูกค้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็คันนี้ก็รถสวยนะครับ พูดง่ายๆว่า เซลล์แทบไม่ได้ พูดอะไรมากนะครับผม ลูกค้าชอบก็สินค้าขายตัวเองไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะปิดการขายคันนี้หรือเปล่านะครับ
นี่นะครับจากที่ได้ลงไปดูรถกันนะครับ ลูกค้าก็โอเคเลยนะครับผมรถสวยตัดสินใจนะครับผมจองนะครับผมซื้อเป็นเงินสดนะครับ ก็ ขึ้นมาเซ็นชุดโอนกัน แล้วก็จะวางเงินมัดจำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าก็เป็น เอฟ ซี กันนะครับผมติดตามกันมานะครับผม จากช่อง TikTok นะครับ